ได้อังกฤษกันในขณะนี้ ก็จะได้ เอ่อพบปะอู้จากันนะครับผ่านทางรายการวิทยุของเรา เนาะ ครับ
วันนี้เราบอกปิ๊กนะเจ้า
สบายสบายเราชวนกันอู้นะครับ จักสัมมนาจ้างมาจ้าง
เราจะเข้าไปข้างในครับ โอ้โห สมแล้วครับเป็นบ้านเมืองของทหาร พอเข้ามาก็จะมี อาวุธปืน ก็จะมีของเก่านะครับ โอ้โห สถานีเสียงตามสบาย ดูข้างล่างครับ คนรักของเก่าน่าจะชอบ โอ้ อดีตเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมเนี่ย อ่า ประมาณนี้ครับ เครื่องนี้สมัยรัชกาลที่เจ็ด ทีวี โอ้ครับ พานาโซนิก อันนี้ยี่ห้ออะไร อะไรอ่ะ อ่ะไม่รู้ครับ เกิดไม่ทันจริงๆ ด้านนอกครับเดี๋ยวเราค่อยไปเดินดู เรามาดูตรงนี้ก่อนครับ นี่ นี่คือตัวบ้านทั้งหมด เดินรอบๆ โอ้รอบๆบ้านน่าจะสวยอยู่ครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเดินดูข้างนอก นี่เป็นด้านหน้าที่เราเข้ามาเมื่อกี้ อะไรเอ่ย ถ้วยรางวัล และ ปืน ปืนครับปืน เขาเรียกว่า ปืนกลหนักครับ ปืนกลอังกฤษ เขาบอกว่าปืนนี้ผลิตตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า แล้วครับ บ้า ส่งไปให้ยูเครนกับรัสเซียยิงกัน
ส่งไปนี่งงเลยอะ <laughs> รุ่นนี้ยังมีอยู่เหรอ
ปืนเหล็กยาวอันนี้เป็นปืนญี่ปุ่นนะครับ อืม อ่ามีเสื้อด้วยนะครับ ส่วนด้านนี้ครับ ว้าว ข้างล่างน่าจะเป็นแผ่นเสียง นั่นใช่จริงด้วย นี่ครับ เราไม่จับนะครับ แล้วข้างบนนี่คือ เครื่องพิมพ์ดีด นี่คือคีย์บอร์ดครับ คีย์บอร์ดเนี่ย พี่เอมันมีวิวัฒนาการอยู่นะ
อืม
ฟอนต์มันไม่ได้เหมือนเดิม มันไม่ได้อยู่ที่เดิมอ่ะ
อืม
เห็นไหม ปกติเราจะเป็นฟหกดเอกอาสวนี่ไม่ใช่แล้วเนี่ย
อืม
<laughs> อ้าวในกล้องเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็น อ่านี่เห็นละอ่ะเสร็จแล้วมันก็จะถูกพัฒนามาเรื่อยๆ อ่านี่ก็เป็นอีกแบบแล้วเห็นไหม เปรียบเทียบกัน
โอ้คลื่นลั่นเลยก็แก๊กแก๊ก
ด้านบนก็จะเป็นป้ายของ เนี่ยครับประวัติพลจอมพลมหาอำมาตย์ เจ้าพระยาสุรศักดิ์ เจ้าผู้ครองนครลำปางมีใครบ้างโอ้มาอ่านได้เต็มที่เลยครับนี่ เมืองตั้งแต่สมัยเจ้าแม่จามเทวี เปิดแล้วจ้า ช่วงก่อน เป็นช่วงของ โควิดช่วงก่อนโควิดก็ปิดไปเหมือนกันครับ แต่ละห้องก็จะมีประวัติมีความเป็นมาอยู่นะครับ นะครับ ห้อง ลงพระนาม ของสมเด็จพระเทพ นี่ ว้าว ให้ทายครับไม้อะไรครับ ไม้กอล์ฟครับไม้กอล์ฟ หัวไม้กอล์ฟ นี่ครับเป็นลักษณะเอกของบ้านป่องนัก เราเดินไปดูอีกห้องนึง ด้วยความที่อยู่ในความดูแลของทหารเนาะ ก็จะแบบนี้แหละครับมี อุปกรณ์ของทหาร หมวกญี่ปุ่น โอ้นี่ครับเหรียญสมัยสงคราม ดาบดาบ คนสมัยสมัยก่อนจะตัวใหญ่ขนาดไหนต้องถือดาบขนาดนี้อ่ะยืดหน่อยยืดหน่อย
อันนี้เนี่ยนะ
ฮะ
ดูด้ามเนี่ย
<laughs>
แค่แค่ชักไม่สุด ไม่สุดแล้วอ่ะ ต้องแบบ อ่ะถือถือฝักไว้นะแล้วค่อยดึง
เราจะโดนเพลง
คือเขาเล่าอะไรมาเราก็ อ๋อเหรอ
เราจะขึ้นไปด้านบนครับ ดูบันไดนี่ นี่เป็นบันไดสมัยก่อนจริงๆคือขึ้นมาปุ๊บก็จะมีจุดพัก นี่เห็นได้ชัดเลยว่าข้างบนเนี่ย ตรงเนี้ยจะเขียนว่าห้องทรงงาน ด้านซ้ายเป็นห้องบรรทม ดูห้องทรงงานครับ ป่องนักจริงๆ ป่อง
มองคือหน้าต่าง
คือหน้าต่าง ช่อง คนสมัยก่อนก็ละเอียดดีเนาะ เราไปดูห้องบรรทม
ที่ท่านได้ นำท้องถิ่น นำประชาชน ในการขับเคลื่อนการบริหารที่รับชม การสัมมนาในวันนี้จะได้รับประโยชน์ขอบคุณท่านพลตรีอโนไทยชัยมงคลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสอง ที่ได้ และก็ต้องขออนุโมทนา
เครื่องใช้ที่เราว่าใช้รับเสด็จ พระองค์ท่านตั้งแต่ครั้งเมื่อเสด็จเอ่อเสด็จมาองค์รัชกาลที่เจ็ดเลย
อ๋อเหรอ อันนี้ของจริงเลยเหรอ
ของจริงค่ะ
เป็นโลหะหมดเลย
อ่าอันนี้จะเป็นเงินค่ะเป็นช้อนเงินส้อมเงินรวมไปถึงกาน้ำชาก็เป็นเงินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพวกนี้จะเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อน
เงินด้วย อ๋อ ครับ
ว่าแบบว่าเงินแท้เนี่ยเวลาสัมผัสกับอ่ายาพิษ
อืม
สารพิษก็จะเปลี่ยนสี
อืม โอ้ดีมากเลยดีมากเลย
เราจะใช้คู่กับอาหารที่เอ่อจะ
เป็นการเช็คก่อน
ถวายใช่เป็นการเช็คอาหารค่ะ
ก่อน เพื่อความปลอดภัยของพระองค์ท่านอ่าอ่าอ่าดีมากดีมากเลย
ใช่ ค่ะ ด้านนี้ก็เป็นมีดเป็นส้อมนะคะส่วนด้ามเนี่ยลักษณะพิเศษก็คือเป็นด้ามงาใช่
งาช้าง โอ้
ด้ามงาช้างค่ะ
ใช่ งาช้างก็ใช้พิสูจน์ได้เหมือนกันเนาะ
ใช
ถ้าเจ่อพิษนี่จะดำ
ค่ะ ใช่
อ
ค่ะเป็นภูมิปัญญาเลยค่ะส่วนทางด้านนี้จะเป็นห้องเสวยค่ะ
ื ม ครับ
ห้องเสวยก็จะเป็นห้องเล็กไม่ใหญ่มากนะคะสมัยก่อนก็คือเป็นห้องหมดเลยตามแนวเสาเลยใช่กั้นเป็นห้องใช่ค่ะทางเดินที่เราเดินนี่ก็เป็นทางเดินของข้าราชบริพารเลย
อืมเอากั้นกั้นกั้นแต่นี้ทำโปร่งไว้ ครับ โต๊ะจริงเลยไหม
เอ่ออันนี้โต๊ะจริงค่ะ
ว้าวยังอยู่เลยเหรอ
ยังอยู่ค่ะ
เก้าอี้ล่ะ
เก้าอี้จริงค่ะ
เก้าอี้จริงด้วย
เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จนะคะพระองค์จะเอ่อประทับหัวโต๊ะใช่ค่ะความพิเศษของเก้าอี้ก็คือว่าจะมี
นั่งนู่น หัวโต๊ะเลย
armchair อยู่ตัวเดียว
อ๋อนอกนั้นไม่มีเออสังเกตได้
ค่ะ ใช่ ค่ะนอกนั้นจะไม่มี
ว้าวชื่นใจจังเลยได้เห็นภาพเดิมๆของใช้เดิมๆของพระองค์ท่านเนาะ
ใช่ ค่ะหาดูค่อนข้างยากนะคะ
ใช่ใช่ ถือว่าเขาเรียกว่ารักษาไว้ดีมากยังอยู่ในสภาพ
ค่ะ ก็จะได้ให้คนรุ่นหลังผู้ที่สนใจได้เข้ามาเยี่ยมชมมาถ่ายรูปทัศนียภาพที่สวยงามของบ้านป่องนักของเรานะคะ
ครับ ครับทั้งรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่เก้าก็ใช้
ใช่ค่ะ
อ๋อนี้ครับน้องออย
ค่ะ
นี่คือทางลงด้านหลัง
ทางลงด้านหลังค่ะที่เป็นช่องบันไดของอ่าสำหรับข้าราชบริพารค่ะ
ครับ ปกติแล้วเราขึ้นลงได้
ใช่ค่ะขึ้นลงได้เฉพาะข้าราชบริพาร
อ๋อไม่ใช่ลงอย่างเดียวนะอันนี้ขึ้นลงเลย
ใช่ค่ะมี
อ่ะเชิญก่อนเชิญก่อน
ค่ะ
ข้าราชบริพารนะครับอืม
จะเป็นบันไดที่เล็กแล้วก็ชันนิดนึงนะคะ
นั่นน่ะสิ <laughs> ผมใส่รองเท้ามาด้วยนะรู้สึกจะลื่นๆเนี่ย
<laughs> ค่ะใช่ค่ะลื่นมากค่ะ
อ่า
เรามาดูบรรยากาศรอบๆบ้านด้านล่างกันดีกว่านะครับ บ้านป่องนักเปิดทุกวันเลยนะครับ ไม่มีวันหยุด ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็น ก็คือเวลาราชการนะครับ ก็จะมีพี่น้องทหารเปลี่ยนกันเข้ามาคอยดูแล พอเราเข้ามาถึงเราสามารถถามพี่น้องทหารได้เลยครับว่าวันนี้ใครที่จะคอยเป็นไกด์หรือคนที่จะดูแลเราได้ คนที่จะแนะนำเราก็จะมีพี่น้องทหาร มาพาเราเดินชม แล้วก็จะอธิบายประวัติต่างๆให้เรารับรู้ ดีมากเลยครับ บริเวณนี้เป็นด้านหลังของห้องที่เราเข้ามาตอนครั้งแรกครับ สามารถทะลุออกไปแล้วไปเจอร้านกาแฟที่อยู่ด้านหลังได้ครับบรรยากาศด้านนอก มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับ โซนนี้มีที่นั่งด้วยครับ ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเราสามารถมานั่งแช่ได้ทั้งวันเลยครับ มานั่งประชุมวงเล็กๆเลยก็ได้นะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถึงแม้จะเป็นเขตทหารแต่ก็เข้าไม่ได้ยากนะครับ แวะถามที่ป้อมยามแล้วบอกว่าไปบ้านป่องนัก พี่ๆทหารก็จะบอกว่าให้ไปตรงไหนและจอดรถตรงไหน แค่นี้ครับ ไม่ต้องตรวจอะไรสักอย่างก็เข้าถึงเลย
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม